วันนี้น้องก้องน้องกล้าไปไหนครับน้องก้องน้องกล้าไปไหนครับ
วันนี้กันก็ไปดูหมูเด้ง
เอ้ยน้องก้องน้องก้องจะดูหมูเด้ง
เด้งนะลูก
นะ อ่ะน้องกล้าไปไหนครับ
ไก่ยาวเอาไปก็
กล้าไปไหนบอกก่อนนะกล้าไปไหนบอกก่อน กล้าไปไหนบอกก่อนลูก
ลูกไปดูหมูเด้ง
โอ้ยลูกไปดูหมูเด้งเอาแบ่งแฮมเบอร์เกอร์ให้หมูเด้งหน่อยไหมครับ
แม่มัน
แบ่งหน่อยไหมครับ
ไม่แบ่ง
ไม่แบ่ง แบ่งหน่อยได้ไหมครับ
ไม่แบ่ง
ไม่แบ่ง
กับหมูเดียว
ของใครแฮมเบอร์เกอร์ของใครครับ
มันก็ตอนนี้กัน
โอ้ของพี่ก้องของน้องกาเขาจะไปดูหมูเด้งเขากินแฮมเบอร์เกอร์แล้วนะ
ยูรู้จะอะไร อะไรไม่รู้
<laughs> จะไปเที่ยวไปดูแฮม จะไปดูหมูเด้งหมูเด้ง ใช่ไหมครับน้องก้อง
ก็ไปเก่าเย่
เออ น้องก้อง กินให้หมดนะลูก กินให้หมดนะเดี๋ยวหมูเด้งรออยู่เนี่ย อยากเจอไหมครับ อยากเจอโอ้โหเจออยากเจอจะไปดูตัวจริงใช่ไหมครับ
ไม่มานี้นะ
เออไม่มานี้นะให้พี่ก้องอุ้มหน่อยได้ไหม
ไม่นุ่ม
พี่ก้องกล้าอุ้มไหม
ก็เป็นนักกล้ายุ่ง
โอ้โหน้องกล้าแล้วกล้าอุ้มไหมครับ
ลูกไม่มีตูดแลอยู่
อะไรนะครับ
มีตูดแออยู่
อ้าวมีตูดแอร์อยู่ <laughs> ไม่ตูดแอร์อยู่ไม่อุ้มแล้วลูก
จะอะไร
เอาไปดูเฉยๆใช่ไหม
ดูจีจง
ไปดูเฉยๆอะไรนะคะ
มากแก ดูทุกกองใหญ่
ดูทุกคลองใหญ่มากเลยไปดูหมูเด้งครับ
ตัง